สวัสดีสมาชิกนะครับ มีหน้าหมูมาฝากหนึ่งคันนะครับ อึดถึกทนไว้ใจได้แน่นอนกับ Toyota Altis รถบ้านแท้ปี สองพันสอง นะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้ตัวท็อปนะครับ Central Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ รถสภาพครบจบเอาไปใช้งานได้เลยครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาท รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ไปชมเช็คดูรถทดลองขับปทุมธานีนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปนี่เลยครับ สวยๆนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานกว้างขวางนั่งสบาย ดูแลง่าย อึดถึกทน ใช้ได้ยาว อะไหล่เยอะมากๆนะครับ รถโดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน ใครถูกใจเข้าใจสนใจ แจ้งจากช่อง YouTube ได้เลยครับ รับประกันการจัดส่งทั่วไทย มัดจำจองกันได้ทันที จองแล้วไม่ได้รถเก็บเงินคืนที่แอดมินได้เลย การันตีให้ครับ คันนี้น้องผมรู้จักกันขายครับ เห็นสภาพสวยดีเลยนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ การันตีการจัดส่งทั่วไทย การันตีการจองทั่วไทยนะครับ แจ้งจาก A รถมือสองนะครับ ภายในสวยนะครับ คันนี้เบาะหลังพับได้ด้วยครับ แล้วก็มีม่านหลังนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อป Airbag เอ บี เอส นะครับ สภาพพร้อมมากๆนะครับ กับราคาที่เปิดให้นะครับ รถไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊สนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ กว้างขวางนั่งสบายมากครับรุ่นนี้ แล้วก็ใช้ง่ายดูแลสบายสวยครับ ตกแต่งลายไม้เลยครับ คันนี้เอาไปใช้งานกันนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัย แข็งแรงทนทานใช้ง่ายใช้สบายใจแน่นอนนะครับ โดยรวมรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า โทรสอบถามกันเข้าไปได้เลยครับ นี่นะครับ เกียร์ขั้นบันไดนะครับ กว้างมากครับ ผมใช้งานอยู่ก็รู้สึกว่านั่งสบายมันเบาะมันนุ่มครับ มันเบาะใหญ่ตัวใหญ่ เดินทางสบายครับ ไกลๆนี่ขึ้นปื๊ดปื๊ดเลยครับ หนึ่งจุดแปด อ่า ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครถูกใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด จัดส่งทั่วไทยได้ครับ กล้าการันตีการจัดส่งกล้าการันตีการมัดจำนะครับ ขอคลิปขอรูปขอวิดีโอกันให้มั่นใจได้เลยครับ รถสภาพพร้อมแบบนี้นะครับ จบแน่นอน ใครหารถราคาหลักหมื่นนะครับ หน้าหมูเป็นตัวเลือกที่ผมจะนำเสนอบ่อยๆนะครับ หน้าหมู วีออส พวกนี้ครับ ใช้ไปเถอะครับ ใช้สบาย ตระกูลโตโยต้าไว้ก่อน จริงๆอยากจะขายรถ แต่ตระกูลโตโยต้าซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะมันทนง่ายดีครับ ก็เป็นว่าถ้าท่านไม่ชอบก็ดูค่ายอื่นนะครับ ถ้าใครชอบก็จัดค่ายโตโยต้าครับ แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ความพร้อมของลูกค้าครับ